สวัสดีค่ะออตตี้นะคะจาก RENTHAI Property ค่ะ วันนี้นะคะออตตี้พาทุกคนนะคะมาชมบ้าน Pool villa นะคะทำเลในซอยชัยพฤกษ์2ค่ะทำเลนี้นะคะต้องบอกว่าดีมากๆ เพราะว่าสะดวกในการเดินทางนะคะ เพียง 10 นาทีเท่านั้นค่ะ ถึงถนนสุขุมวิทนะคะ แล้วก็เพียง 10 นาทีเท่านั้นถึงหาดจอมเทียนค่ะ เข้ามาแล้วนะคะก็จะเจอกับโซนนี้นะคะ เป็นโซนจอดรถค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยนะคะ แล้วก็ทางนี้ค่ะก็จะเป็นโซนของสระว่ายน้ำส่วนตัวของในบ้านเรานะคะ ที่จะมีขนาดที่กว้างมากๆเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยแล้วก็พื้นที่บริเวณรอบบ้านยังเหลืออยู่นะคะ ไม่ได้สร้างเต็มพื้นที่ทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูทางนี้กันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นโซนอาบน้ำค่ะ หลังจากที่เราว่ายน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ชำระล้างร่างกายตรงนี้ก่อนเข้าบ้านนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะ ก็ยังเป็นบริเวณสำหรับซักล้างนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้เป็นบริเวณที่ตากผ้าแบบนี้ก็ได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีที่ดินอยู่ที่ 94 ตารางวานะคะ และพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ 160 ตารางเมตรค่ะ ด้านในจะสวยงามยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะพอเราเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วนะคะ ก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ โซนนี้เลยค่ะจะเป็นโถงห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่นะคะ มีวางโซฟาไซส์ใหญ่ให้ทางนี้นะคะเนี่ยค่ะเราสามารถนั่งแล้วก็แบบนั่งได้หลายคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ห้องนั่งเล่นนะคะเขาก็ยังจะมีทีวีจอใหญ่ให้แบบนี้เลยค่ะ เอาไว้นั่งเล่นนั่งทำงานชิลตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเรานั่งแล้วเนี่ยเราจะยังสามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำด้านนอกของตัวบ้านเราได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องรับประทานอาหารนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นโซนห้องรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งเป็นโต๊ะใหญ่มากๆนะคะ สามารถรองรับได้ถึง 10 คนเลยค่ะ เดี๋ยวตี้พาทุกคนนะคะ ไปดูห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวตรงนี้นะคะเขาก็จะมีประตูบานสไลด์เปิดปิดให้แบบนี้นะคะ เพื่อ แยกเป็นสัดส่วนนะคะ แล้วก็พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็น built-in นะคะ มีทั้ง2ทางเลย แล้วก็ด้านบนนะคะจะเป็นชั้นเก็บของทั้งหมดเลยค่ะ ด้านล่างก็ยังมีพื้นที่เก็บของให้อีกหลายช่องเลยนะคะ เป็นครัวตรงนี้นะคะ พร้อมฮูดดูดควันเรียบร้อยแล้วค่ะ และเรายังสามารถเปิดประตูออกไปด้านนอกได้นะคะ เพราะว่า ตัวด้านนอกนะคะยังมีพื้นที่เหลือนะคะ เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เลยที่เราสามารถอาจจะต่อเติมตรงนี้นะคะ วางเป็นเครื่องซักผ้าเป็นลานซักล้างตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าเราเดินท่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะมีขนาดกว้างแล้วก็เนี่ยค่ะก็จะมีแสงธรรมชาติ ลงมาตรงนี้ด้วยนะคะ เราสามารถตากผ้าตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ถัดเข้ามาตรงนี้นะคะ ยังจะมีเคาน์เตอร์ครัวอีกโซนหนึ่งนะคะ เอาไว้สำหรับเป็นครัวไทยก็ได้นะคะ หรือไว้สำหรับล้างจานล้างอะไรตรงนี้ได้เลยค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะจะมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันก่อนนะคะ ด้านนี้ค่ะ Master Bedroom ตรงนี้เลย นี่ค่ะ Master Bedroom สวยมากๆเลยนะคะทุกคน ห้องนี้นะคะเขาจะเน้นเป็นโทนสีที่สว่างนะคะ เป็นสีเทา สีขาวค่ะทำให้เราเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกสบายตามากๆเลยนะคะ บวกกับสีน้ำด้านนอกนะคะทำให้แบบว่ารู้สึกแบบสบายตาแล้วก็ผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ Master Bedroom นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ทางนี้เลยค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มี rain shower hand shower แล้วก็มี อ่างล้างหน้าตรงนี้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องที่ 2 กันค่ะ นี่นะคะ ห้องนอนห้องที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นไซส์ใหญ่เหมือนกันเลยนะคะ มี built-in ให้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครบครันเลยนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้พิเศษตรงที่ว่าห้องน้ำเขานะคะ จะยังมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ เป็นอ่างแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่ 3 กันค่ะ ค่ะ ห้องนอนห้องที่ 3 นี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังของห้องนั่งเล่นนะคะ ก็มาพร้อมกับเตียงขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำนี้ก็แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้นะคะ มี rain shower hand shower แล้วก็มีอ่างล้างหน้าให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเป็นห้องสุดท้ายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ที่เราสามารถดัดแปลงเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นห้องเด็กเล็กตรงนี้ก็ได้ค่ะ ห้องนี้ไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะคะ แต่ว่าเราสามารถใช้ห้องน้ำด้านนี้ได้เลยค่ะ ห้องน้ำตรงนี้นะคะ จะแยกออกจากห้องนอนนะคะ ที่เราสามารถใช้รับแขกได้ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะกับบ้าน Pool villa หลังนี้นะคะ ชอบกันไหมคะ ท่านใดนะคะที่สนใจอยากเข้ามาชมบ้านหลังนี้ หรือว่าอยากจะสอบถามบ้านอื่น ๆ ในพัทยานะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามออตี้ทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะสแกน QR code เพื่อแอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวออตี้จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบ้าน Pool villa แล้วก็คอนโดอื่น ๆ ในพัทยาอีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ